สวัสดีครับผมแจ็ค ประทายนะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับผมที่ผมจะทำทุกท่านนะครับมารู้จัก เครื่องรางของขลังอีกหนึ่งชนิดนะครับของหลวงพ่อนะครับซึ่ง สร้างน้อยหายากและ ที่มาที่ไปสุดยอดแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเป็นอะไรอีกนะครับผมใครดูแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ที่ทุกท่านได้เห็นนะครับนี่คือตะกรุดเฮือนนางครวญนะครับปี59นะครับผม ตะกรุดนี้นะครับเป็นตะกรุดไม้นะครับครั้งแรกรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับตะกรุดเฮือนนางครวญนะครับผม หัวท้ายนะครับจะฝังด้วยตะกรุดฝังด้วยกริ่งนะครับเขย่าจะได้ยินนะครับ อุดด้วยตะกั่วนะครับ อุดด้วยกิ่งแล้วก็ตะกั่วนะครับผมลงรักดำทั้งอันนะครับปิดทองคำเปลวนะครับเขียนยันนางครวญ ช้างครับผม จำนวนการสร้างนะครับ184 ดอกนะครับผม หมึกยันดำนะครับจะเป็นยันหมึกยันดำตรงนี้นะครับที่หลวงพ่อเขียนนะครับจะเป็นดอกครูนะครับจะสร้างทั้งหมด9ดอกนะครับส่วนยันแดงนะครับ165ดอกนะครับ พุทธคุณนะครับเด่นด้านนะครับเสน่ห์เรียกร้องโหยหาค้าขายเมตตาต่อผู้พบเห็นนะครับ ขออะไรก็ได้ครับแต่ต้องแลกด้วยดอกมะลิ1พวงนะครับผม ตะกรุดนะครับทำจากเสาเรือนเป็นเสาไม้นะครับตกน้ำมันนะครับนางไม้ที่อยู่ในเสานะครับขอร่วมสร้างบารมีกับหลวงพ่อนะครับโดยการช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนะครับให้มั่งมีและเจริญในกิจการต่างๆนะครับ ไม้ที่เอามาทำตะกรุดเฮือนนางครวญนะครับสมัยที่ยังเป็นเสาอยู่นะครับเขาเอามาถวายหลวงพ่อนะครับพอตกกลางคืนนะครับหลวงพ่อฝันเห็นผู้หญิงนะครับออกมาใส่ชุดสีชมพูบ้างนะครับสีเขียวบ้างนะครับมาบอกหลวงพ่อว่า ขอสร้างบารมีกับหลวงพ่อนะครับ โดยการช่วยเหลือคนที่เอาไปอยู่ด้วยนะครับผมหลวงพ่อท่านว่า ถ้าอย่างนั้นนะครับต้องแบ่งไม้นะครับมาทำวัตถุมงคลเพื่อจะได้ติดตัวไปไหนมาไหนก็ได้นะครับผมหลวงพ่อก็เลยตัดสินใจนะครับทำตะกรุดนะครับจึงได้ช่างทวีนะครับนำไม้ไปเป็นตะกรุดนะครับไปทำเป็นตะกรุด เสานี้นะครับเป็นเสาสี่เหลี่ยมนะครับขนาดหน้า5นะครับคือ5นิ้วคูณ5นิ้วนะครับผม มีอยู่2ท่อนนะครับ เมื่อช่างทวีได้ไปแล้วช่างทวีเอาไปไว้ในรถนะครับแต่ยังไม่ได้ขนลงจากรถนะครับปรากฏว่าหมาได้มานั่งล้อมรถนะครับ ทั้งหอนทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับผมช่างทวีจึงต้องจุดธูปบอกนะครับขออนุญาตเอาไม้ที่หลวงพ่อให้มานะครับทำตะกรุดนะครับผม ก็เลยหลังจากนั้นก็ไม่มีเสียงหมาหอนอีกเลยนะครับ เมื่อช่างทวีทำเสร็จนะครับเศษไม้ทุกชิ้นช่างทวีนะครับเอามาคืนหลวงพ่อหมดเลยนะครับผม นางไม้ ที่อยู่ในไม้นะครับท่านว่าจะช่วยเหลือทุกคนที่เอาฉันไป บูชานะครับฉันจะ ไม่ขออะไรมากครับนอกจาก ดอกมะลิพวงเดียวนะครับแค่นั้นพอนะครับ นี่ครับประวัติที่มาที่ไปสำหรับตะกรุดดอกนี้นะครับ อันนี้ผมได้มาพร้อมซองเดิมนะครับ จากวัดนะครับ นี่ครับ ตะกรุดเฮือนนางครวญนะครับ ตั้งนะโม3จบนะครับ โอมมะนังนะครับ สวาหะอุปะ สัมปะสุนะโมโล อุโลปะสุโล เวสสะพุสะ อิสรุทังจะพะกะสะนะมะพะทะแม่นางครวญมาช่วยลูกทำการค้า เมตตาจงเกิดเป็นเลิศแคล้วคลาดปลอดภัย อุมะอะมาเรเรนะครับผมนี่คือคาถาบูชาท่านนะครับ กับดอกพวงมะลิ1พวงนะครับ หลวงพ่อไฉนชันทสาโลนะครับ วัดคุณากรบุรพาจารย์นะครับอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครูบาอาจารย์ของผมนะครับนี่ครับนี่ เห็นไหมครับ อันนี้ท่านลงรักดำนะครับ แล้วก็ปิดทองคำเปลวนะครับ แล้วก็จานนะครับ เนี่ยครับได้ยินไหมครับเสียงตะกรุด เดี๋ยวผมเขย่าให้ฟังขออนุญาตนะครับ ได้ยินไหมครับ นี่แหละครับ มีแค่184 ดอกครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า rare item แน่นอนครับ หายากมากนะครับผม แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นยันแดงหรือว่ายันดำนะครับ ยันดำจะเป็นดอกครูนะครับ สร้างแค่9ดอกนะครับผม ส่วนยันแดงนะครับ165 ดอกครับ ไม่ต้องถามหาเลยครับว่าหายากแค่ไหนหายากมากครับ แล้วก็เป็นบุญวาสนาสำหรับคนที่ได้ไปนะครับผมแล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ได้มานะครับ ครอบครองนะครับ นี่ครับ จะได้ศึกษาจะได้รู้เพิ่มนะครับผมได้อะไรมาผมก็จะมาแบ่งปันทุกคนชมนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ตะกรุดเฮือนนางครวญนะครับของหลวงพ่อนะครับผม ใครดูแล้วนะครับ ถูกอกถูกใจชอบคลิปว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ